สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับ MAILY BAN BAN อีกไหมแล้วเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ค่ะพี่น้อง อากาศก็เริ่มหนาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็หยุดงานประมาณ2อาทิตย์ 2อาทิตย์ก็สิให้นั่งอยู่บ้านซื่อๆก็บ่แม่นเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เลยหางานเฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาเบิ่งกันค่ะว่ามื้อนี้สิพาเฮ็ดหยังค่ะพี่น้อง นี่ อุปกรณ์ได้แล้ว <laughs> เดาออกแล้วบ่คะนี่ <laughs> แม่นค่ะ ทาสีประตูค่ะพี่น้อง กันหิมะ ถ้าหิมะมันตกมาเนาะค่ะเนาะ ประตูรั้วไก่เฮาอะค่ะพี่น้อง มันก็สิผุสิพังง่าย เฮาก็ทาป้องกันไว้เนาะค่ะเนาะ ก็ยืดระยะการใช้งานเขาอีกไปได้อีกประมาณ2ปี 3ปีจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ สีเฮาก็ไปซื้อมาไว้ตั้งแต่โดนแล้ว จนว่าลืมแล้วค่ะพี่น้อง จนอากาศดีๆก็บ่ได้มาทา เพราะตก ช่วงนี้มันอากาศเย็นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเฮามีสีอยู่แล้ว แล้วเฮามีเวลาว่าง เพราะว่าเฮาหยุดพักร้อน2อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยนี่ล่ะค่ะ นี่สิพาพี่น้องมาทาสีประตูรั้วไก่เฮา มันสิได้ใช้งานได้โดนๆเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ประตูรั้วไก่เฮาที่เฮาเปิดมาทุกมื้อทุกมื้อที่พี่น้องได้เบิ่งคลิปเปิดประตูรั้วไก่ละค่ะ บ่ทันได้ทาสีเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ล่ะสิมาจัดการทามัน พอได้มีเวียกเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ เวียกบ่อึดบ่อยากหรอกค่ะอยู่บ้าน นี่ไก่ไข่ที่เขาเอามาห้อยไว้ ก็ยังอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่โดนแล้วเขาบ่ได้ไข่เป็นไข่แฝดก็บ่ได้มาห้อย อีกอย่างหนึ่งไข่ไก่เฮานี่ก็บ่พอขายค่ะพี่น้อง เขาสั่งไว้มื้อนี้15ฟอง ครบกำหนดเพิ่นสิมาเอา เขาได้แค่10ฟองค่ะพี่น้อง เขาไข่มื้อนี้ก็เก็บไปแล้วสองหน่วย มื้อเช้านี่ไปเบิ่ง เนี่ย ว่าเมื่อกี้เนี่ยไปเบิ่งได้สองหน่วยเป็นสี่หน่วยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สี่หน่วย แต่เขาสั่งไว้15ฟองเนาะค่ะเนาะ กับของมื้อวานกับของมื้อก่อนนี่นำ ก็รวมกันก็บ่ถึง15ฟองค่ะพี่น้อง เฮาก็กินนำแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ละค่ะ เลี้ยงไก่ไข่ก็นี่ละค่ะ เฮาบ่ได้เน้นขาย เฮาเน้นเลี้ยงกิน เหลือกินเฮาค่อยขายเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ซีเรียสค่ะพี่น้องค่ะ เฮามีส่ำใดเฮาก็ขายไปส่ำนั้น บ่พอเหลือกินเฮาค่อยขายเนาะค่ะเนาะ บ่พอเขาก็เข้าใจค่ะพี่น้อง เขาก็เข้าใจ เพราะหน้านี้ไก่มันสิไข่น้อยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไก่สิไข่น้อย ช่วงสิเข้าหน้าหนาวนี่ไก่มันก็สิไข่น้อยแล้ว นี่ละค่ะ ขนเขาก็เปลี่ยนที่เว้าไปละค่ะพี่น้อง มันก็ยังเปลี่ยนบ่ทันได้ครบทุกตัว พวกสีส้มๆนะคะ ไก่ไฮบริดที่เป็นสีส้มๆนี่เนาะค่ะเนาะ เขาก็ได้ถ่ายขนไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ขนเขาก็โป่งขึ้นมาเต็มโตละ สวยงามคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ตอนนั้นน่ะ กังวลใจว่าเป็นหยังขนเขาคือหล่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้อะเขาโป่งขึ้นมาแล้ว ตอนนั้นกังวลที่ว่ามันมีโตอหย่างก็ไปกินปีกมัน ขนมันหรือเปล่าคิดว่านะคะพี่น้องก็โอ้ พ่นยาแน่ทั้ง ใส่ผงโรยแน่เนาะค่ะเนาะน้ำโต ขนเขาเฮาเลี้ยงไก่ปีแรกเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้เข้าใจเฮาบ่ทันได้ฮู้นะคะพี่น้องเฮาก็ทดลอง เฮ็ดไปแต่ที่นี่รู้แล้วค่ะว่ามันเป็นนำสภาพอากาศเป็นนำเขาสิต้องการเปลี่ยนขนเขาเพราะว่ามันสิเข้าฤดูหนาวเนาะค่ะเนาะ อ่ะค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาทาสีกันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะพี่น้องสีเฮาสิเป็นสีนี่แหละค่ะพี่น้องสีเหลืองๆสีอะไรนะ อากาศหนาวติหึพี่น้อง เดี๋ยวเอาไปทาเบิ่งเนาะค่ะเนาะหรือ ทำทุกอย่างเองค่ะอยู่เมืองนอกนี่ต้องเฮ็ดทุกอย่างเองค่ะพี่น้องเฮ็ดได้ก็เฮ็ดค่ะพี่น้องจ้างเขามันก็แพงเนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะ มีความสุขดีค่ะพี่น้องเฮ็ดอยู่กับไก่กับสวนเฮาเนาะค่ะเนาะ พี่น้องคะก็อาจสิมืดแหน่จักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อบ้านเฮามันบ่มีแดดค่ะพี่น้องแสงมันเลยบ่พอค่ะพี่น้อง งามขึ้นมาบ้างแล้วเนาะค่ะเนาะนิดนึงค่ะพี่น้องบ้านได้แล้วค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งอยู่เมืองนอกนี่บ่ได้สบายอย่างที่คิดเด้อค่ะพี่น้องค่ะนี่ ทำทุกอย่างเองเลยค่ะพี่น้องทำได้ก็ทำเนาะค่ะเนาะเฮ็ดได้ก็เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะเมียฝรั่งนี่ผู้ใดว่าสำบาย เมียฝรั่งก็คือกันกับ คนอยู่บ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือกันค่ะเบิ่งค่ะเบิ่ง นี่สีประตูไก่ยังต้องมาทายยังต้องมาทาเอาเองเลยนะคะนี่ <laughs> เป็นไงล่ะคะ ฝีมือบ่คะพี่น้อง เป็นแต่ได้รับงานอีกไหมบ่ <laughs> นี่อันนี้เป็นส่วนที่ยังบ่ได้ทาเนาะค่ะเนาะส่วนที่ยังบ่ได้ทาก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นส่วนที่เขา ทาแล้วก็สิประมาณนี้ มันก็เบิ่งแตกต่างกันอยู่เด้เนาะค่ะเนาะนี่ ก็เบิ่งแตกต่างกันอยู่เนาะค่ะเนาะ กันนี่แหละค่ะถ้าไม่เฮาบ่ทาสีกันไว้เนาะค่ะเนาะช่วงหิมะนี่ไม่ผุไว้ค่ะพี่น้องไม่ผุไว้ค่ะพี่น้องเฮาต้องนี่ล่ะมาทาสี พ่อใหญ่โจเซฟเราก็หนักพุงแล้วเราคือสิบ่ มากลมๆเงยๆเราก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเฮาเห็นแล้วมันเป็นอุจุอาจารย์นะคะพี่น้องควงงูควงตาเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดซอยกันไปเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดซอยกันไปค่ะพี่น้องเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดนี่ เฮ็ดเองค่ะพี่น้องคะนี่ เห็นบ่คะนี่เฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดค่ะพี่น้อง ถ้านอนอยู่บ้านมันก็บ่แล้วเนาะค่ะเนาะถ้านอนอยู่ในบ้านซื่อๆมันก็บ่แล้วแล้วค่ะพี่น้องก็โดนแล้วเด้อนะคะ เฮ็ดประตูนี่ก็โดนแล้วว่าสิทาโดนแล้วจะว่าลืมเขา จนว่าเฮาหยุดงานเฮาค่อยมาคิดพ้อว่าเฮาสิเฮ็ดอีหยังดีมื้อนี้เฮาค่อยนึกออกว่ามันมีสี อันเฮาไปซื้อไว้นี่มันมีสีที่เฮาซื้อไว้โดนแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็จัดการทาเลยอากาศก็ มีแดด อยู่ค่ะมื้อนี้แต่ว่าบ่ฮอดบ้านเฮาดอกค่ะพี่น้องแดดบ่ส่องมาฮอดบ้านเฮาดอกค่ะ นี่ ก็สร้างบ่ใช่ปัญหาเนาะค่ะเนาะถ้าคนมันสิเฮ็ดซะอย่างบ่ใช่ปัญหาค่ะพี่น้องค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ความสุขอยู่กับไก่กับสวนเฮา <laughs> อ่ะทาต่อค่ะพี่น้องทาต่อทาต่อมันสิบ่แล้ว ค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็ได้ทาสีเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่งผลงานค่ะพี่น้องละเอียดบ่คะ ทาดุแล้วค่ะพี่น้อง ทาบ่อยแล้ว ก็พอใส่ได้เนาะค่ะเนาะให้คือสร้างกับบ่แม่นเฮาเป็นมือสมัครเล่นเนาะค่ะเนาะเฮาบ่แม่นสร้าง เฮาก็ ทำเท่าที่ว่าเฮาคิดว่ามันสวยแล้วค่ะพี่น้องเฮาก็ทาไปเท่าที่ว่ามันคิดว่ามันโอเคมันสวยแล้วเขาก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ประตูของน้องไก่เรา สิละค่ะอยู่เมืองนอกเฮาซอยอย่างแฟนเฮาได้เฮาก็ซอยเนาะค่ะเนาะซอยกันค่ะพี่น้องมันเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะพี่น้อง อยู่เมืองไทยเฮาก็เฮ็ดคือกัน ผัวเมียซอยกันเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไปรอดค่ะพี่น้องครอบครัวเฮา อยู่นี่คือกันค่ะพี่น้องคนส่วนมากเขาก็อีซอยกันจังซี่ล่ะพอเฮ็ดหยังได้เฮาก็เฮ็ดพอหยิบจับอีหยังได้เฮาก็ซอยกันไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ทำเองค่ะพี่น้องแต่ว่าสีมันยังเหลืออยู่เด้อค่ะพี่น้อง สียังเหลืออยู่ คิดว่าเฮากะ อยากเอาไปทาไอ้นี่ต่อค่ะพี่น้องนี่เดี๋ยวพี่น้อง นี่ สีมันเหลืออยู่น้อยนึงอยู่ค่ะพี่น้องนี่ มองไอ้คิดว่ามองที่ว่าเฮานั่งเล่นนะคะพี่น้องนี่ มองตราเสเฮาเนี่ยมองกระท่อมน้อยเฮานะคะพี่น้อง เห็นบ่ เอาจะพาไปเบิ่งใกล้ๆ นี่พี่น้อง สีมันสิออกแล้วคิดว่าสีที่เหลือนะคะเฮาสิทานี่ต่อเพราะว่าถ้าเก็บไว้มัน ก็บ่เป็นตะเก็บไว้หรอกค่ะพี่น้องเดี๋ยวสีมันสิเสียเนาะค่ะเนาะเฮาได้เปิดแล้วค่ะพี่น้องมันก็กระปุกหน่อยน้อยเดียวนึงเฮาก็ทาแป๊บเดียวก็น่าสิ หมดแล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็มาทาตรงนี้ต่อเนาะค่ะเนาะ เป็นไงคะ <laughs> ความที่ว่าเฮาอยู่นั่งอยู่แต่ในบ้านซื่อๆมันก็น่าเบื่อเด้อค่ะพี่น้องเฝ้าแต่เตาผิงน่ะมันก็น่าเบื่อเบิ่งแต่กดแต่โทรศัพท์ หมดมื้อมันก็น่าเบื่อน่าเซ็งนะค่ะเนาะเฮาก็ออกมาสูดอากาศข้างนอกแน่เฮ็ดงานของเฮาแน่ สูดอากาศข้างนอกบริสุทธิ์ของเฮาแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ชีวิตเฮาก็บ่เบื่อนะคะพี่น้องนี่ ตอนเนี้ยอากาศที่ออสเตรียน่าเบื่อมากค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเป็นจังซี่แหละค่ะนะแดดก็บ่มีใบไม้ก็บ่มีให้เฮาเบิ่งแล้วค่ะ มันก็เริ่มโล้นเริ่มแห้งไปแล้วก็มีหมอกหลายๆมันเป็นอากาศที่น่าเบื่อเฮาต้องหาสิ่ง อีหยังก็ได้เฮ็ดให้เฮาได้ออกกำลังกายบ้างเนาะค่ะเนาะได้มีความคิดดีๆสร้างสรรค์ขึ้นมาบ้างเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิมาทา อันนี้ต่อ เนาะค่ะเนาะมาทาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดพี่น้องเอ๋ย ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ทาเสร็จแล้วล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ยังเป็นอันดำๆอยู่เนาะค่ะเนาะก็ คือสิบ่ออกดอกค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็สิแบบเคลือบแบบว่า บ่ให้มัน ไอ้ ไม้มันผุมากไปกว่านี้เนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ส่วนสีเฮาก็หมดแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> สีหมดละ อ่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Are we dreaming? Are we dreaming, dreaming? Are we dreaming?